สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ DIS นะครับโอเคก็วันนี้นะครับคุณอยู่กับ Toaru News หรือว่าข่าวสารวงการ anime Toaru Series นะครับอย่างแรกนะครับผมขอเปิดด้วยสิ่งที่เรียกว่า อี ดี นะครับของ เรลกันเฟสสองนะครับหรือว่าเรลกัน chapter สองหรือเรลกันช่วงหลังนะครับอย่างแรกนะครับผมก็ต้องพูดถึงนะครับวงที่มาทำให้ก็คือวงซาโจโนฮานะนะครับแล้วก็เพลงนะครับชื่อเพลงนะครับเพลงมีชื่อว่าเซเรนโนอาโทเดะนะครับโอเคครับก็วงนี้นะเป็นวงเดียวกันนะครับที่ทำเพลง อี ดี ให้กับ Accelerator นะครับสามารถไปฟังได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็มาต่อที่ข่าวต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวการขาย Blu-ray นะครับ Blu-ray ที่สองของเรลกันนะครับก็ตอนนี้นะครับเรลกันที่ Blu-ray ที่สองนะมียอดขายถึง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับโอ้ถือว่าเยอะมากนะ ห้าพัน นะครับก็มาได้ ห้าพัน แล้วจริงๆก็มันก็ไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับเรลกันแรกนะครับหรือว่าเรลกันภาคหนึ่งนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับเราก็ดูสตรีมมิ่งกันแล้วนะก็คนซื้อแผ่นก็จะเป็นแบบนักสะสมที่แท้จริงนะเขาจะซื้อแผ่นกันนะครับที่จริงเราก็อยากอยากสะสมนะแต่คือ แพง แพงเหี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนนะเอ้ยหนึ่งหรือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย เยนนะครับก็ตกประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับประมาณนั้นนะครับต่อ Blu-ray หนึ่งแผ่นนะครับนี่มันจะเป็นมันเป็น set box ไหมวะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็เท่าที่ผมรู้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะมาพูดถึงข่าวต่อไปนะจะเป็นข่าวที่เออน่าเศร้านิดหน่อยนะก็จะเป็นเออข่าวของผู้พากย์ Accelerator นะครับอย่างแรกครับคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าครับเออเขาไม่ได้เสียชีวิตนะเขาไม่ได้เสียชีวิตนะฮะกูพูดเศร้าแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เสียชีวิตนะครับโอเคนะโอเคนะมึงอย่าเพิ่งเศร้านะโอเคครับก็มาพูดกันต่อนะครับก็ตอนนี้นะครับเขามีอาการแบบเส้นเสียงอักเสบนะครับแล้วก็ได้ทำการเข้ารับผ่าตัดนะครับได้ทำการเข้ารับผ่าตัด นะครับแล้วก็เขาต้องการพักฟื้นนะครับเป็นระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับเขาถึงจะหายนะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับก็ เออมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเขามาด้วยนะครับก็คือ มีข่าวว่านะครับในปีนี้นะครับเขาได้ไปดูหนังกับผู้หญิงนะครับแต่ก็มันก็เหมือนปกติใช่ไหมครับแต่มันไม่ปกติที่เขาเพิ่งจดทะเบียนสมรสไปนั่นแหละฮะก็เลยเหมือนเป็นข่าวฉาวประมาณนั้นนะครับเกี่ยวกับตัวเขาแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อยากให้เขาหายไวๆนะครับแล้วก็กลับมาพากย์ Accelerator นะครับโอเคนะครับข่าวก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะครับ ข่าวจบนะครับแต่คนไม่จบนะครับโอเคก็มาพูดถึงช่องผมกันบ้างนะครับก็ผมมีวางแผนไว้ว่าผมจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ Toaru Series นะครับแล้วก็ เออผมว่าผมจะมาบอกตารางนะครับให้ผู้ติดตามผมนะครับได้ฟังนะครับก็โอเคนะครับคลิปต่อไปนะที่ผมว่าผมจะลงเนี่ยก็จะเป็นแนวทางต่อไปนะครับของ Toaru Series นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นการบ่นของอาจารย์คาซึมะนะครับว่าแกเนี่ยเออบ่นยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับไอ้ Toaru Series นี่นะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดเกี่ยวกับอนาคตนะครับของ Toaru Series นะครับโอเคครับคลิปต่อมานะก็จะเป็น toaru kagaku no railgun T นะครับช่วงแรกนะก็คือสิบห้าตอนนะก็คือผมจะทำคลิปบ่นช่วงนั้นนะครับโอเคนะครับคลิปต่อมานะก็จะเป็นการบ่น toaru kagaku no accelerator นะครับหรือว่าการบ่น accelerator นั่นเองนะครับก็ไม่รู้อ่ะคือจริงๆอ่ะผมเคย ลงแล้วนะผมเคยบ่นเอ่อ accelerator แล้วนะแต่ตอนนั้นบินนะครับเรียบร้อยนะตอนนั้นคือบินนะครับแล้วก็เออผมรู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าผมพูดไว้ได้กากมากนะครับแล้วก็อยากมาแก้ตัวในคลิปใหม่นี้นะครับไหนๆผมก็ว่าจะบ่นซีรีส์ toaru นะครับเกือบทั้งหมดนะครับในปัจจุบันนะครับในช่วงในช่วงนี้เออต้องพูดว่าในช่วงนี้นะครับโอเคนะครับก็ต่อมานะครับเป็นการบ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่องผมเลยนะครับหรือว่าการบ่น toaru majutsu no index สามครับนี่แหละฮะคือโปรเจกต์ที่ใหญ่ชิบหายนะก็คือแม่งแบบรายละเอียดหรืออะไรมันจะค่อนข้างเยอะและ sensitive นะฮะก็จริงๆก็ไม่ได้ sensitive ที่อะไรหรอกครับก็คือใน anime เนี่ยมันไม่ได้พูดไว้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ผมว่าผมจะแบ่งเป็น part เอานะก็จะเป็นแบบประมาณว่าเออ นิยายหนึ่งเล่มเนี่ยเฉลี่ยถ้าทำเป็น anime นะครับใน toaru เนี่ยก็จะประมาณ สามถึงสี่ ตอนนะครับต่อนิยายหนึ่งเล่มนะครับผมว่าผมจะบ่นเป็นนิยายนะครับหรือว่าเป็นแบบ chapter chapter ไปนะครับก็เออถ้าบ่นแบบยี่สิบหกตอนรวดนะก็คือกูตายนะครับกูตายแน่นอนนะตายยังเขียดเลยนะก็ประมาณนั้นแหละครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับก็หมดแล้วนะครับก็เอออย่างไรก็ตามนะครับก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะช่วงนี้นะก็ลงคลิปช้านะครับช้าชิบหายเลยนะครับปกตินะผมจะลงคลิปวันพฤหัสนะฮะก็เริ่ม delay มาเรื่อยๆนะครับวันศุกร์มาวันเสาร์บ้างมาวันอาทิตย์บ้างบางครั้งก็ไม่ได้ลงทั้งอาทิตย์เลยแต่จริงๆอ่ะผมอยากลงประมาณว่าอาทิตย์ละคลิปนะครับอาทิตย์ละคลิปนะครับก็นั่นแหละฮะอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ถือว่ายาวนะครับผมไม่เคยทำโปรเจกต์ที่คิดว่ายาวขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ก็อยากลองทำดูนะครับโอเคครับก็เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ